อีกท่านหนึ่งนะครับ บุคคลท่านนี้น่ารักมากครับเพราะว่า นอกจากท่านเป็น บัณฑิต มาจากประเทศอังกฤษท่านทำงานกับบริษัทต่างประเทศในกลุ่มโซนี่ ในตำแหน่งระดับสูงเป็นที่ปรึกษาระดับสูง ของโซนี่ประเทศไทย นะครับ และท่านก็ เป็นผู้ที่มีจิตใจที่งดงามมาก นะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของท่านนั้นผมก็คิดว่าไม่รู้จะพรรณนาว่าเป็นอย่างไร นะครับ แต่ที่ประทับใจมากวันนี้ ได้นำคุณแม่อายุเก้าสิบมาคุณแม่มาแสดงความยินดีด้วย ช่วยปรบมือแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่อายุเก้าสิบด้วยนะครับนั่งอยู่ทาง โน้นนะครับ คุณแม่ก็คือท่านเป็น คุณแม่ของ ภรรยาพลตำรวจเอกสันสรุตานนท์อดีต อธิบดีกรมตำรวจนะครับ นะครับบุคคลท่านนี้ขอแสดงความยินดีด้วยครับดรโสภาพิมพ์เศรษฐบุตรสิมะกุลธรครับ